สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านไพ่เสี่ยงอ่าอ่านไพ่เสี่ยงโชคนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับท่านที่มาดูคลิปนี้นะคะ แม่หมอเริ่มที่จะเปิดไพ่นะคะของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะโดย ให้ให้ไพ่นะคะโดยให้ไพ่ นำโชคลาภหรือเลขเด่นมาให้ท่านนะคะเอาไว้เป็นแนวทางนะคะเผื่อพลังงานเลขนี้ตรงกับที่บ้านหรือว่า ตัวเลขรอบตัวของท่านเผื่อดวงเราถูกโฉลกกันนะคะ ขอ อ่าบารมีของครูบาอาจารย์นะคะของไพ่ยิปซีเนาะและก็พลังงานไพ่นะคะช่วยเปิดทางให้นำโชคลาภให้กับทุกท่านนะคะชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้ใกล้ ใกล้วันวันวันเสี่ยงโชคแล้วนะคะงั้นแม่หมอจึงจัดคลิปขึ้นมานะคะจัด YouTube จัดช่อง จัดคลิปขึ้นมานะคะขอ พลังงานของไพ่นะคะช่วยบอก ช่วยบอกนำโชคให้กับ ชาว วันอาทิตย์นะคะ เผื่อบางท่านเนาะอาจจะตรงกับที่บ้านนะคะหรือว่าทะเบียนรถ หรือว่าหรือไม่ก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะหรือว่าบุญเรานั้นสัมพันธ์กันยังไงก็อาจได้โชคลาภ ด้วยกันนะคะเอาล่ะ สามใบแรกค่ะ เปิดไม่นานนะคะต้อง โอเคนะคะ ห้าใบนะคะสำหรับไพ่เสี่ยงโชคหรือว่าเอ่อไพ่นำโชค นะคะไพ่นำโชคลาภมาให้นะคะ ของชาววันอาทิตย์นะคะของชาววันอาทิตย์หรือบางท่านอาจจะเข้ามาจะไม่ใช่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนาะได้เข้ามานะคะพลังงานจักรวาลเราหรือโชคลาภหรือบุญสัมพันธ์ต่อกันทำให้เราได้พบกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็น เจ็ด เจ็ดนะคะ Empress นะคะเป็นไพ่ของโชคชะตานะคะแล้วก็เป็นไพ่ ถูกหวยด้วยนะนี่แหละนะคะเป็นพลังงานดีมากเลยสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเจ็ดค่ะ มี Hermit นะคะมี ฤาษีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ความศรัทธานะคะขอให้พลังงานท่านเปิดนะคะมีไพ่ The Tower มาด้วย สาม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ จำเป็นต้อง มีไพ่เจ็ด นะคะ เลขเด่นของชาว เลขเด่นของชาวอาทิตย์ มีเจ็ดนะคะ มีเจ็ด มีสาม นะคะ Tower นะคะ Tower Tower เจ็ด นะคะ Tower เจ็ด สาม สาม เจ็ด สาม มาจริงๆค่ะ ไพ่นี้คือไพ่เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม นะคะ สำหรับ ชาวอาทิตย์นะคะ เผื่อพลังงานเลขนี้อยู่รอบตัวของท่าน เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า นะคะ แล้วก็ The Tower สาม เป็น เจ็ด สาม เจ็ด สาม นะคะ เจ็ด สาม เก้า และก็ เจ็ด สาม นะคะ สำหรับไพ่นำโชคให้กับเดือนสิงหานี้กับชาว ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามา รับชมเนาะ และก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้โชคลาภวาสนาไปพร้อมกันนะคะ ขอให้บุญสัมพันธ์ต่อกันเราคงได้พบกันนะคะ ก็ขอให้ท่านถูกหวยรวยแชร์นะคะ ขอให้ทุก ทุก ทุกท่านเนาะ ได้รับความโชคดีจากพลังไพ่ Empress และก็ไพ่ Hermit นะคะ ขอขอบคุณค่ะ